สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจัดส่งสินค้ากันนะคะ ตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ลุงมนมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าจองจบกลางอากาศเนาะ โอนมาจำเมื่อช่วงบ่ายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุดใบมีดดันดินนะคะ จากคันล่างเป็นคันบนนะคะ ตัวนี้ไปสามชิ้นเลย ใบมีดผานไถแล้วก็โรตารี่ค่ะ ปลายทางที่จังหวัดยโสธรนะคะ พรุ่งนี้รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณปาล์มและครอบครัวมากๆค่ะ ไว้วางใจนะคะ โอนเงินมาจองสินค้าไว้ จองจบกลางอากาศปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะคะ ท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองนะคะ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วง สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วไทย ตอนนี้ลุงมนขึ้นสินค้าเรียบร้อยแล้ว เตรียมออกเดินทางกันพรุ่งนี้ยโสธร รอรับสินค้าได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ